สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาชีพล่าสุดหนุ่มทำอุปกรณ์หลังจากคลิปที่โด่งดังในโลกออนไลน์กับกรณีหนุ่มมาดเซอร์รายหนึ่งนั่งอยู่ในห้องคล้ายกับกำลังทำอะไรที่ผิดกฎหมายอยู่จนเจ้าหน้าที่มาพบถามว่าเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรก่อนที่เจ้าตัวจะหันมาด้วยความตกใจพร้อมบอกว่าทำอุปกรณ์อยู่ต่อมาหนุ่มรายนี้ได้ผ่านการบำบัดแล้วและเจ้าหน้าที่กำลังติดตามพฤติกรรมหลังบำบัดอยู่ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวมีสีหน้าที่สดใสขึ้นพร้อมกับประกาศชัดว่าผมไม่ทำแล้วอุปกรณ์ล่าสุดกลายเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งเมื่อหนุ่มมาดเซอร์รายนี้ได้หันมาไลฟ์เฟซบุ๊กขายเสื้อผ้าออนไลน์ชาวโซเชียลต่างเข้าไปดูกันเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าวินาทีนี้เขาได้กลายเป็นคนดังไปแล้วจริงๆยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้และอย่าหวนกลับไปทางเดิมอีกนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ